สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 10 มีนาคม ไม่ใช่ วันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2564 นะคะ วันนี้ดีมีความรู้ใหม่นะคะ ที่เพิ่งได้ไปเรียนมา ก็คิดว่า คืออันดับแรกเลยคือมีประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคน อาจจะทำให้คนที่ตั้งใจลดความอ้วนก่อนหน้านี้ที่ทำไม่ประสบความสำเร็จอาจจะมีกำลังใจในการลดความอ้วนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เรื่องนี้มีอยู่ว่า <laughs> ก็คือว่า ดีไปได้ไปเรียนกับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นคุณหมอที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพนี่แหละค่ะ ก็เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ที่ดีเข้าใจเนาะก็คือการที่เราอ้วนขึ้นมามันมาจากพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะ ที่ทำให้เราอ้วน อย่างเช่น การทานจุกจิก การหิวบ่อย แล้วก็ต้องทานอาหารอะไรอย่างนี้ มันก็คือพฤติกรรมที่เราสามารถแก้ไขได้ แต่จริงๆแล้วค่ะ คนที่เขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาที่อ้วนขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ฮอร์โมนอะไรบางอย่างของเขาเนี่ยภายในร่างกายผิดปกติ เขาก็เลยต้องการที่จะทานอาหารอยู่ตลอดเวลา นะคะ แล้วก็ทานจุกจิก อันเนี้ยมันเป็น ฮอร์โมนที่ผิดปกติในร่างกายทำให้พฤติกรรมในการทานของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ส่งเสริมในเรื่องของความอ้วนของเรา แล้วก็แก้ไขเรื่องของความอ้วนของเราได้ยากนะคะ ก็ถ้าเราเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าฮอร์โมนในร่างกายของเราผิดปกติเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจยังไง เพราะว่าร่างกายของเรามันผิดปกติค่ะ เราก็ต้องแก้ไข เรื่องเกี่ยวกับ ต้นเหตุต้นตอที่ทำให้เราอ้วนก็คือแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมน เราจะได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นว่าโอเคนะ ตอนนี้ฮอร์โมนในร่างกายเราผิดปกติอยู่นะ ที่มันอยากอาหารที่มันหิวอาหารเนี่ยเพราะฮอร์โมนในร่างกาย มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ไม่ดีของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยฮอร์โมนของเราให้ดีขึ้น ด้วยการบังคับพฤติกรรมของตัวเองในการทานเนี่ยให้ดีขึ้น เราจะได้ลดความอ้วนได้ในระยะยาวๆ แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราค่อยๆดีขึ้นได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ มาลดน้ำหนักลดไขมันลดความอ้วนไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ